คิดวนไปวนมาจนเหมือนหัวจะระเบิด เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยาก บางทีก็คิดไปไกลจนเหมือนเพ้อเจ้อ ทั้งที่ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยสักนิด เคยเป็นแบบนี้บ้างไหม สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เรามาปลดล็อกความคิดกันด้วยปัญญาแห่งพุทธะ ที่ช่วยคลี่คลายปัญหาคิดมาก ที่กัดกินใจเรามาอย่างยาวนาน หลายคนเชื่อว่าการทำสมาธิต้องนั่งหลับตาในห้องเงียบๆเท่านั้น แต่รู้หรือไม่ว่าแท้จริงแล้วแก่นแท้ของสมาธิคือการมีสติอยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าจะทำอะไร เดิน กิน นั่ง นอน หรือแม้แต่ทำงาน ขอแค่เรามีสติรู้ตัว จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้า ไม่ปล่อยใจให้คิดฟุ้งซ่าน นั่นแหละคือการทำสมาธิที่แท้จริง เหมือนเรื่องราวของพระภิกษุรูปหนึ่ง ที่ท่านบวชเข้าในวัดอยู่ถึง 12 ปี ท่านทำหน้าที่ของท่านอย่างตั้งใจโดยไม่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น แม้แต่ชื่อของตัวเองท่านยังลืม สุดท้ายท่านกลับบรรลุธรรม โดยไม่ต้องนั่งสมาธิ หรืออ่านพระไตรปิฎกมากมายเลย เห็นไหมว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ มันสามารถกลายเป็นสมาธิได้ ถ้าเรามีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน มีคำกล่าวที่ว่า ผู้ที่ไม่ทำอะไรเลยจะบรรลุสิ่งมหัศจรรย์ ฟังดูเหมือนขัดแย้ง แต่ความหมายที่แท้จริงก็คือ การปล่อยวางความคิดฟุ้งซ่าน ปล่อยใจให้สงบ แล้วปัญญาจะเกิด เหมือนกับเวลาที่เราคิดไม่ออก ลองพักสมองสักครู่ แล้วกลับมาคิดใหม่ หลายครั้งที่เราปิ๊งไอเดียดีๆออกมาได้ง่ายขึ้น เพราะใจเราสงบและปลอดโปร่งมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเคล็ดลับในการหยุดคิดมาก ก็คือการดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วเราจะทำได้อย่างไรบ้าง มีหลายวิธีง่ายๆ ที่เราสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน อย่างแรกเลยคือการรู้เท่าทันความคิดของตัวเอง เวลาที่เราเริ่มคิดมาก ให้ลองถามตัวเองว่า เรื่องที่เรากำลังคิดอยู่นี้ มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ หรือแค่สมมุติขึ้นมาเอง ถ้ามันเป็นเรื่องในอดีตที่ผ่านไปแล้ว ก็ให้เรียนรู้จากมัน แล้วปล่อยวางมันไป อย่าไปจมปักอยู่กับอดีต เพราะมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ส่วนเรื่องในอนาคตก็ให้เตรียมตัวรับมือกับมัน แต่ไม่ใช่กังวลไปก่อนล่วงหน้า เพราะอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ฉะนั้นการวิตกกังวลไปก่อน ก็มีแต่จะบั่นทอนกำลังใจของเราเปล่าๆ อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้มาก คือการฝึกกำหนดลมหายใจ เวลาที่เรารู้สึกว่าตัวเองเริ่มคิดมาก ให้ลองสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ทำแบบนี้สัก 2-3 ครั้ง จะช่วยให้ใจเราสงบลง และมีสมาธิมากขึ้น เหมือนกับเวลาที่เราเครียดหรือกดดัน การหายใจเข้าลึกๆ จะช่วยให้เราผ่อนคลายได้มากขึ้น นอกจากนี้การออกกำลังกายและการทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจากความคิดฟุ้งซ่านได้ เช่นการอ่านหนังสือฟังเพลง ดูหนังเล่นกีฬา หรือแม้แต่การพูดคุยกับเพื่อนๆ หรือคนในครอบครัว การทำกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น และไม่จมอยู่กับความคิดมากจนเกินไป ที่สำคัญที่สุดคือการยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น และรักตัวเองให้มาก เพราะหลายครั้งที่เราคิดมาก ก็เป็นเพราะเราไม่มั่นใจในตัวเอง กลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้ กลัวว่าคนอื่นจะมองเราไม่ดี ซึ่งความคิดเหล่านี้ล้วนเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาตัวเอง ดังนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเอง และภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วเราจะก้าวข้ามความคิดมากไปได้อย่างแน่นอน มาดูเรื่องเล่าสั้นๆ ที่จะช่วยเปลี่ยนมุมมองของเรากันบ้าง เรื่องแรกคือ เรื่องของชายยากจนกับหินสีน้ำเงิน ชายคนนี้ยากจนมาก เขาจึงไปขอความช่วยเหลือจากนักปราชญ์ นักปราชญ์ให้หินสีน้ำเงินเม็ดหนึ่งกับเขา และบอกให้เขานำไปขาย ชายคนนี้ดีใจมาก เขานำหินไปขายให้พ่อค้าผลไม้ พ่อค้าให้ราคาเพียง 1,000 รูปี เขานำไปขายให้พ่อค้าเครื่องครัว พ่อค้าก็ให้ราคาไม่ต่างกัน เขาผิดหวังมาก จนกระทั่งได้พบกับพ่อค้าเพชร พ่อค้าเพชรตะลึงกับความงามของหิน และบอกว่าหินเม็ดนี้ประเมินค่าไม่ได้ แม้จะขายทุกอย่างที่มีก็ไม่สามารถซื้อได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า คุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคนอื่นมองเราอย่างไร แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรามองตัวเองอย่างไร อย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมาบั่นทอนคุณค่าในตัวเรา เรื่องที่สองคือ เรื่องกบในบ่อ มีกบกลุ่มหนึ่งกำลังกระโดดไปในป่า กบสองตัวพลัดตกลงไปในบ่อลึก กบตัวอื่นๆบอกว่า บ่อนี้น้ำลึกมาก พวกเจ้าไม่มีทางปีนขึ้นมาได้หรอก ยอมแพ้ซะเถอะ กบตัวหนึ่งท้อแท้และหยุดพยายาม แต่กบตัวหนึ่งยังคงกระโดดต่อไป สุดท้ายมันก็ปีนขึ้นมาได้สำเร็จ ที่จริงแล้วกบตัวนี้มันหูหนวก มันจึงไม่ได้ยินที่กบตัวอื่นๆพูด มันคิดว่ากบตัวอื่นๆกำลังให้กำลังใจมันอยู่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงเชื่อมั่นในตัวเองและพยายามต่อไป ไม่ว่าคนอื่นจะพูดอย่างไรก็ตาม เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของนกอินทรีกับลูกไก่ ไข่นกอินทรีลูกหนึ่งตกลงไปในเล้าไก่ และฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบ นกอินทรีตัวน้อยเติบโตขึ้นมา โดยคิดว่าตัวเองเป็นไก่ มันคุ้ยเขี่ยหาอาหารอยู่บนพื้นดิน และไม่เคยบินขึ้นไปบนท้องฟ้า วันหนึ่ง มันเห็นนกอินทรีตัวอื่นบินอยู่บนฟ้า มันจึงถามแม่ไก่ว่า ทำไมถึงบินสูงอย่างนั้นไม่ได้ แม่ไก่บอกว่า เจ้าเป็นไก่เจ้าบินไม่ได้หรอก นกอินทรีตัวน้อยจึงเชื่อ และใช้ชีวิตแบบไก่ไปตลอดชีวิต โดยไม่เคยรู้ว่าที่แท้แล้วมันมีศักยภาพที่จะบินสูงได้เหมือนนกอินทรีตัวอื่นๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า อย่าจำกัดความสามารถของตัวเอง ด้วยกรอบความคิดของคนอื่น จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และกล้าที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลับมาที่เรื่องของการคิดมากกันต่อ สาเหตุหลักๆของการคิดมาก ก็คือความกังวลเกี่ยวกับอดีตและอนาคต การยึดติดกับอดีต และการวิตกกังวลกับอนาคตที่ทำให้เราหลุดออกจากปัจจุบัน และจมอยู่กับความคิดมาก อีกสาเหตุหนึ่งก็คือความเครียดจากการทำงาน เมื่อมีงานมากเกินไป สมองของเราจะทำงานหนัก ทำให้เกิดความเครียด และความคิดฟุ้งซ่านต่างๆ ก็จะผุดขึ้นมา ทำให้เราตกเป็นเหยื่อของความคิดมาก ความกลัวก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวตกงาน ความกลัวไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง ความกลัวความล้มเหลวในการทำงาน หรือความกลัวปัญหาทางการเงิน ความกลัวเหล่านี้จะทำให้เราคิดไปเองต่างๆนานา จนกลายเป็นความคิดมากในที่สุด การขาดความมั่นใจก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดความคิดมาก เมื่อเราไม่แน่ใจในสิ่งที่กำลังทำ ความมั่นใจของเราก็จะลดลง ทำให้ความคิดลบต่างๆ เข้าครอบงำและนำไปสู่ความคิดมาก สุดท้ายคือความคิดลบ ที่มีมากกว่าความคิดบวก เมื่อเราโฟกัสแต่สิ่งที่ไม่ดี แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ เราก็จะติดกับดักของความคิดมากได้ง่าย แล้วเราจะจำกัดความคิดมากได้อย่างไร คำตอบคือทำได้ แม้ว่าอาจจะต้องใช้เวลา แต่ถ้าเราทำตามขั้นตอนเหล่านี้ รับรองว่าจะช่วยขจัดปัญหาคิดมากได้อย่างแน่นอน ขั้นตอนแรกคือการยอมรับว่าเราคิดมาก เมื่อเรายอมรับว่าตัวเองคิดมาก เราก็จะพร้อมที่จะแก้ไขปัญหานี้ ให้ตระหนักรู้ทุกครั้งที่คิดมาก และเมื่อใดก็ตามที่จับได้ว่าตัวเองกำลังคิดมาก ให้หยุดทันที แล้วย้อนกลับไปดูว่าเราเริ่มคิดมากตั้งแต่เมื่อไหร่ วิธีนี้จะช่วยให้เรารู้ตัวว่าเราเสียเวลาและพลังงานไปกับความคิดที่ไม่จำเป็นมากแค่ไหน ขั้นตอนที่ 2 คือการคิดบวก แทนที่จะคิดถึงแต่สิ่งที่อาจจะผิดพลาด ให้ลองคิดถึงสิ่งที่อาจจะสำเร็จ ความคิดลบจะสร้างความกลัวและความวิตกกังวล แต่ความคิดบวกจะทำให้เรามีพลังและควบคุมความคิดของตัวเองได้ ขั้นตอนที่ 3 คือการฝึกโยคะ สมาธิ และการออกกำลังกาย กิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้ทั้งร่างกายและจิตใจแข็งแรง ควรฝึกสมาธิเป็นประจำทุกวัน เพราะจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ขั้นตอนที่ 4 คือ การอยู่กับปัจจุบัน หลายคนมักจมอยู่กับอดีต หรือกังวลเกี่ยวกับอนาคต ซึ่งทำให้เกิดความเครียด จงเรียนรู้จากอดีต และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต แต่จงโฟกัสที่ปัจจุบัน ขั้นตอนที่ 5 คือ การเขียนสิ่งที่รบกวนจิตใจลงไป มีความเชื่อมโยงระหว่างความคิดและความรู้สึก ให้เขียนสิ่งที่ทำให้เราลำบากใจลงไป พร้อมกับเหตุผลที่มันรบกวนเรา และถามตัวเองว่าการกังวลเป็นทางออกหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ให้หาทางออกหรือปล่อยวางมันไป การฝึกฝนนี้จะช่วยหยุดความคิดที่ไม่จำเป็น ขั้นตอนที่ 6 คือ การควบคุมอารมณ์ ไม่ได้หมายความว่าให้เก็บกด แต่หมายถึงการจัดการอารมณ์อย่างมีประสิทธิภาพ อารมณ์ที่ควบคุมได้จะช่วยให้เรามองเห็นความจริงอย่างชัดเจน ในขณะที่อารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้ จะเป็นเชื้อเพลิงให้กับความคิดที่ไม่จำเป็น ขั้นตอนที่ 7 คือ การทำกิจกรรมสร้างสรรค์ แทนที่จะเสียเวลาไปกับความคิดที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ ให้หากิจกรรมที่ชอบทำ เช่นอ่านหนังสือพิมพ์ ร้องเพลง ดูหนังเล่นกีฬา หรือใช้เวลากับเพื่อนและครอบครัว กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น ขั้นตอนที่ 8 คือ การยอมรับในแบบที่เราเป็น ความคิดมากมักทำให้เราตัดสินตัวเองในแง่ลบ จำไว้ว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ จงยอมรับในสิ่งที่เราเป็น และคิดบวกอยู่เสมอ ขั้นตอนที่ 9 คือ การรักษาจิตใจให้สงบ ในชีวิตที่เร่งรีบ ความเครียดกลายเป็นเรื่องปกติจนหลายคนไม่รู้ตัวว่ามันส่งผลกระทบต่อสุขภาพทั้งกายและใจ ถ้าอยากจำกัดความคิดมาก จงเรียนรู้ที่จะรักษาจิตใจให้สงบ ขอให้ทุกท่านนำหลักธรรมเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อหลุดพ้นจากความคิดมาก และพบกับความสุขที่แท้จริง สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้ทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทอญ สาธุ